มาออกแล้วขณะนี้กำนันปะเป็นตัวนำคู่กับ คุณเลืองฤทธิ์ ขณะนี้คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนันป้าเป็นตัวที่สอง VIP ที่สาม น้องเจนที่สี่ ที่โค้งใต้เก้า คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่กำนันป้าเป็นตัวที่สอง VIP ที่สามที่ป้ายแปด คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนันป้ายังเป็นตัวที่สอง คุณเลืองฤทธิ์ ขณะนี้คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่กำนันป้ายังเป็นตัวที่สอง VIP ที่สาม ถ่ายไปเป็นน้องเจน และวาเลนติโน ที่ป้ายหกออกทางส่งคุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำ VIP เป็นตัวที่สอง น้องเจนที่สามกำนันป้อที่สี่ ขณะนี้ VIP เป็นตัวนำแล้วแต่คุณเลืองฤทธิ์ถ่ายไปเป็นน้องเจนวาเลนติโน และนายนายแฮปปี้ มาออกแล้วขณะนี้กำนันปะเป็นตัวนำคู่กับ คุณเลืองฤทธิ์ ขณะนี้คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนันป้าเป็นตัวที่สอง VIP ที่สาม น้องเจนที่สี่ ที่โค้งใต้เก้า คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่กำนันป้าเป็นตัวที่สอง VIP ที่สามที่ป้ายแปด คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำกำนันป้ายังเป็นตัวที่สอง คุณเลืองฤทธิ์ ขณะนี้คุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่กำนันป้ายังเป็นตัวที่สอง VIP ที่สาม ถ่ายไปเป็นน้องเจน และวาเลนติโน ที่ป้ายหกออกทางส่งคุณเลืองฤทธิ์เป็นตัวนำ VIP เป็นตัวที่สอง น้องเจนที่สามกำนันป้อที่สี่ ขณะนี้ VIP เป็นตัวนำแล้วแต่คุณเลืองฤทธิ์ถ่ายไปเป็นน้องเจนวาเลนติโน และนายนายแฮปปี้